เรื่องที่มันจะเพียรพยายามที่ชนะใจตัวเองก็วันที่ไปกราบหลวงปู่หล้าเขมปัตโตวัดภูจ้อก้อ ดีใจนะที่ได้ผ้าจีวรหลวงปู่หล้าแม้นเป็นเอกอีกส่วนหนึ่ง หลวงปู่ก็ดีใจ ไม่เคยคิดที่จะได้ไม่เคยคิดที่จะเอาของแม่ครูอาจารย์ ได้เกศาธาตุได้อธิธาตุ ที่ลูกเข้ามาถวายวันนั้น ดีใจนะลูกนะ ดีใจเพราะว่าเหมือนกับพ่อเหมือนกับแม่ตอนนั้นเราก็เอาไว้ใกล้ๆเรานั่นแหละ <laughs> ในตู้ พอเปิดเข้าไปก็จะเห็นของเรานั่นแหละ เหมือนกับพ่อเหมือนกับแม่นะหลวงปู่หล้าประตูผู้เจ้าก่อนนี่นะ ไปกราบหลวงปู่หล้าเขมประตูวัดภูจ้อก้อนั่นแหละ มันได้ลงใจเรื่องทางมรรคทางผล ตอนนั้นมันก็เป็นภาวะพระองค์ธรรมชาติธรรมดา มีสติกำลังปัญญาพอหลวงปู่หล้าเขมประตูวัดภูจ้อก้อจึงวางภาระทุกสิ่งทุกอย่าง พอไปกราบปั๊บสั้นๆเลย เวทมนต์กลคาถาเครื่องรางของขลัง ไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆ เห็นไหมล่ะ ไม่ใช่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น ดีได้ฌานวิชาเครื่องรางของขลังปลุกเสกนั่นปลุกเสกนี่ คาถานั่นคาถานี่มันเหนือกรรมไม่ได้ เพราะสัตว์โลกอยู่ตามกรรม ถ้าไปเรียนเดรัจฉานวิชาปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ทำโน่นทำนี่ ที่เป็นเดรัจฉานวิชา ผิดจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ศาสนานี้ ไม่ให้มีเดรัจฉานวิชาเข้ามายุ่ง ใช้คำว่าเด็ดขาดห้ามเรียนเดรัจฉานวิชาในศาสนา ของเราตถาคตโดยเด็ดขาด หลวงปู่หล้าเห็นประตูผู้เจ้าก็ นี่แหละวันที่เรามันจะลงตัวกันนะ นี่ก็เปรียบเสมือนพ่อเหมือนแม่ นั่นน่ะถ้าไม่มีหลวงปู่หล้าเขมาประตูวัดปู่เจ้าก็ท่านจี้ให้นี่เราก็คงจะเป็นพระวักพระวงศ์ทั้งสองด้าน อะไรถูกอะไรผิดอะไรของแท้อะไรเป็นของเทียมนี่เราก็คงไม่ทราบ นี่แหละ หลวงปู่หล้าเขมาตัวเทศเหมือนกับรู้นะ เหมือนกับองค์ท่านรู้เราเราก็ฟังปั๊บ นี่เราฟังทำเป็นนี่เราฟังเราก็น้อมเข้ามาปั๊บปั๊บปั๊บเลยเอ้าเขาแสดงว่าสิ่งที่เราทำอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นนั่น เห็นไหมล่ะเวทมนต์กลคาถา เครื่องรางของขลังไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆนั่นเพราะไม่ใช่ทางมรรคทางผล เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรม เอาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งเท่านั้นนี่เชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเป็นทางเดินเข้าสู่มรรคเข้าสู่ผล นั่นแหละวันที่มันจะลงตัวกัน กลับมาปั๊บสิ่งของต่างๆพวกเหรียญโน่นเหรียญนี่เอาให้พี่เอาให้หลานเอาให้น้องหมดเลย เข้าใจไหม นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมัน สิ่งนี้เอาให้คนนี้สิ่งนี้เอาให้คนนี้ ไม่เอาละ เชื่อแล้วแปลกนะก็ท่านก็พูดแค่นั้นนะแต่ทำไมจิตเราจึงปั๊บเลยจับมั่นเลย เอาละตอนนี้เราจะเอาจริงแหละถ้าบอกว่าตัวนี้เป็นเรื่องของเดรัจฉานวิชา ไม่ใช่หนทางในทางที่จะหลุดที่จะพ้นไม่ใช่ชาวพุทธแท้ ดูที่ เดรัจฉานวิชาไม่มีประโยชน์เวทมนต์กลคาถาไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆดูที่ท่านเทศเอาจริงเอาจังจริงๆนะเราก็หยุดเราก็หยิบปั๊บเลยหยิบตัวนั้นแหละเราก็เตรียมพร้อมเลยทิ้งสิ่งของทุกอย่าง เอาตอนนี้เราจะเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมนี่แหละที่บอกว่าก่อนที่จิตจะรวมใหญ่ไง นี่มันเรื่องของเรื่องมันลูกนั่นนี่เนี่ยก็เพียงกันเทศไม่กี่กันโอ้มันเอาจริงเอาจังจริงๆลูกนะไม่ใช่ว่าเทศแล้วก็เฉยครูบาอาจารย์เทศเฉยหลวงปู่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ จำปั๊บจำปั๊บจำแปลกๆนะ หลวงปู่ลากเขมันประตูปุจก็แม้แต่บ้านกูจารย์ทุกรูปนั่นแหละก็ฟังหมดแล้วฟังแล้วก็ ตั้งใจฟังแล้วก็นำมาเพื่อปฏิบัติ ขณะนั้นภาวนาพุทโธนี่ก็ออกเทปออกอะไรเยอะเราก็ลูกน้องสาวอะไรนั่นแหละที่พาไปนั่นอยู่ที่ลาดพร้าวนั่นแหละซื้อเทปมา3 4 5เทปของภาวนาพุทโธส่งตอนนั้นน้องสาวอยู่กรุงเทพส่งไปให้พี่ชายอยู่ที่บ้านบุงไหว <laughs> บอกพี่ชายส่งให้พี่ชายว่าเราก็ไม่สนใจนะ เราก็ฟังครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไม่ฟังอีกคือฟังแค่ ไอ้สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ท่านเทศของท่าน ภาวนาอยู่ป่าช้าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็แล้วไปละแต่เราจะมาฟังของหลวงปู่ลาเขมประตูหลวงพ่อพุทธานิโยหลวงปู่เทศเทศลังสี หลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบันตาดหลวงปู่สิมพุทธาจาโร หลวงปู่ฟังนะลูกนะ ที่หลวงปู่ฟังนะที่มันติดในจิตในใจที่สุด นี่แหละจะมีครูบาอาจารย์ไม่กี่รูป ธรรมะของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ธรรมะของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงปู่เสานี่ท่านไม่ค่อยเทศ ธรรมะของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ที่ แต่งโดยหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด นั่นพระธุดงค์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตแต่งโดยหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาด2 เล่ม อยู่ในย่ามหลวงปู่ไม่เคยออก เวลานอนหนุนหัวตลอด ไม่มีคำว่าออกจากหัว เวลาไปไร่ไปนาไปไหนก็ตามไปงาน มีเสียงหรือไปซ่อมสิ่งของ ย่ามต้องสะพาย ชีประวัติหลวงปู่มั่นภูริทัตโตและ ปฏิปทาพระธุดงควัตรสายหลวงปู่มั่นพุทธิสโต แค่นั้น ไปไหนก็ตามไปงานหลายสิบวันก็ตาม ตัวนี้จะติดปั๊บ แล้วก็ มนต์พิธีแค่นั้นแหละแค่นั้นลูกนอกนั้นไม่มี แต่นั้นก็พวกเครื่องพวกอะไรนี่เป็นเรื่องของพวกนั้นเห็นไหมล่ะหลวงปู่เนี่ย เมื่อได้ฟังธรรมหลวงปู่หล้าเขมปัตโตปุจกอตอนนี้มันจึงเอาจริงเอาจัง ไม่ได้สนใจใยดีกับการเทศของพ่อแม่ครูบาอาจารย์รูปอื่นนอกจากศิษย์สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตโดยถ่ายเดียว หลวงพ่อพุทธานิโย ติดเรื่องหลวงพ่อพุทธานิโยกับหลวงปู่สิงห์พุทธาจาโรเพราะเหตุใดเพราะหลวงพ่อพุทธานิโยท่านเทศเรื่องสมาธิโดยถ่ายเดียว ติดที่ เปิดฟังอยู่อย่างนั้น บางทีก็หลับคาเทปนั่นแหละนั่งหลับนะไม่นอนนะสมัยก่อนนี่นะที่เป็นฆราวาสนะเข้มข้นจริงในภาคปฏิบัตินี่พูดให้ลูกหลานฟัง เพราะได้อุบายจากหลวงปู่หล้าเขมปัตโตปู่เจ้าก็ ท่านเทศว่าเวทมนต์กลคาถาเครื่องรางของขลังไม่มีประโยชน์มีแต่โทษล้วนๆเพราะไม่ใช่ทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้นไม่สามารถเข้าสู่พระอริยบุคคลชั้นต้นโสดาบันได้เลย ฟังให้มันชัดนะลูกนะ นี่เป็นการเทศหลวงปู่หล้าเขมปัตโตวัดภูเจ้าก็ ศิษย์ ผู้เปรียบเสมือนเขียงรองเท้าหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ไม่กี่วันเราก็เลยได้ เกศาธาตุอธิธาตุแล้วก็จีวรของหลวงปู่มั่นหลวงปู่หล้าเขมปัตโต เราก็เลยมีเขาเรียกว่าอะไรมีความสุข ไม่คิดว่าจะไม่คิดอยากได้นะลูกนะเพราะเชื่อ หลวงปู่หล้าเขมปัตโตพุทธเจ้าก็